แล้ว ต้องทำยังไงฮะ
step ที่หนึ่งนะคะก็คือคุณคีต้องทำตัวให้น่าสงสัยเหมือนมีกิ๊กค่ะถ้าคุณกดเขาแสดงอาการหึงหวงนั่นหมายความว่าคุณกดมีใจให้แน่นอน
จะ ทำให้หึงเหรอ
ใช่ค่ะ
โห มันมันต้องทำยังไงอะ
อันดับแรกนะคะคุณคีต้องแกล้งกลับบ้านดึกผิดเวลาจากเดิมค่ะ
ว่าไงคะ
คนวันนี้ผมกลับบ้านดึกเลยนะ ผมนัดลูกค้าครับ
คุณอยู่ไหนเนี่ยทำไมเสียงดังจัง
คือแบบ อ๋อจ้าจ้าได้จ้าเดี๋ยวรีบตามไปนะจ๊ะ
ว่าไงนะคุณ ไม่ได้ยินเลยอ่ะ คุณอยู่ไหนเนี่ย
เออแค่แค่นี้ก่อนนะคุณนะ นี่คิดจะเป็นห่วงสามีบ้างเลยหรือไงเนี่ยแล้วถ้ากดเขาไม่แสดงออกอะผมต้องทำไงต่ออะ
คุณคีก็ต้องยิ่งทำตัวให้น่าสงสัยขึ้นไปอีกแต่ต่อหน้าคุณกดคุณคีต้องทำตัวเป็นสามีดีเด่น สองพันสิบเก้า
ทำตัวเหมือนมีกิ๊กแต่ก็ต้องเป็นสามีที่ดีด้วยอะเฮ้ยผมงงมากเลยนะ
เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าจะทำให้ผู้หญิงเนี่ยเดาทางไม่ถูกน่าสงสัยน่าค้นหาต้องการคำตอบ
เหรอ
ใช่ค่ะ
นี่คุณ ซื้ออาหารมาให้คุณเต็มเลยอ่ะ
ขอบคุณนะแต่ว่าฉันอิ่มละ
แล้วก็ผมมีนี่มาให้คุณด้วยนะเนี่ย
ซื้อมาทำไมอะคุณจะได้เงิน
ผมอยากให้คุณน่ะไป
และที่สำคัญนะคะผู้หญิงชอบผู้ชายอารมณ์ดีเล่นมุกค่ะ
โอ้ยคือ <coughs> ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายเลยอะ
คุณไม่สบายจริงๆด้วยคุณเป็นอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะผมไอทั้งวัน <laughs> จริง I love you
อืม คุณ กิน อะไรผิดสำแดงหรือว่าแพ้อาหารอีกปะเนี่ย ถึงได้เพี้ยนแบบเนี้ย
อ๋อไม่ไม่ได้แพ้อาหารหรอก แพ้ใจอะ เอา เอายิ้มแล้วลูกหนีทำไมอะ เฮ้ย แพ้ใจ
เป็นยังไงคะผ่านไหม
ไม่ผ่านว่ะคุณ
ไม่เป็นไรค่ะ เรามีแผนสอง
ฮัลโหลแอป อ๋อ คุณจะมานอนที่ห้องเหรอ ได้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 เฮ้ยแต่แต่เดี๋ยวผมขอถามกฎก่อนแล้วกันนะ โอเคจ้ะ ถ้าอย่างนั้นก็ นอนหลับฝันดีแล้วกันนะ อ๋อแล้วอย่าลืม นอนห่มผ้าด้วยล่ะเดี๋ยวจะไม่สบายอ่ะครับผมโอเคจ้ะบ๊ายบาย นี่คุณ คือ แอปเขาจะขอมานอนที่บ้านอ่ะคุณย้ายมานอนห้องผมนะ
ไม่ได้
ทำไมเล่าแค่คืนเดียวเอง
ถ้าคุณแอปมานอนที่นี่ฉันจะย้ายไปนอนห้องจี เผื่อว่าคุณสองคนอยากอยู่กันตามลำพัง ฉันไม่อยากจะขัดคอ มันอึดอัด
นี่คุณแต่ว่าตอนนี้ทุกๆคนเนี่ยเข้าใจว่าคุณกับผมเป็นสามีภรรยากันนะถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนี้เนี่ยแล้ว คนอื่นเขาจะคิดยังไง
ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
ผมไม่อยากแยกจากโมจิอะ
แต่ฉันไม่อยากเป็นก้างขวางคอ มันอึดอัดคุณจะทำอะไรก็ทำเลยปะ
ถ้าเมื่อไหร่ผมเห็นคุณเป็นก้างขวางคอนะ ผมจะเป็นคนบอกให้คุณออกไปอยู่ที่อื่นเอง
ทำไมฉันต้องรอให้คุณเป็นคนไล่ด้วย ไม่รู้แหละถ้าคุณพาคุณแอปมานอนอ่ะฉันจะย้ายไปนอนห้องจี
เฮ้ยคุณ เฮ้ยโอ้โหทำไมไม่คุยกันให้มันจบแล้วคุณ เอ้ย เฮ้ยอันนี้ได้ผลเว้ย
เป็นยังไงคะ ผ่านไหม
ก็ ก็เกือบอะ
ยังไงคะ
คือกดก็แสดงอาการไม่พอใจที่รู้ว่าแอปจะมานะแล้วก็บอกว่าจะย้ายออกไปอะ
ดีแล้วค่ะ แค่นั้นก็พอแล้ว เพราะว่าแค่นี้มันคือน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าฉันยังมีแผนเด็ดกว่านั้น
ยังไงอะคุณ
รอวันวาเลนไทน์ปิดจ็อบไปเลยค่ะ รับรองว่าคุณกดเนี่ยต้องยอมเปิดปากเปิดใจกับคุณขีแน่นอน
อุ้ยแต่มันอีกตั้งหลายวันนะ
ตอนนี้คุณขีแค่รักษาสถานการณ์ไปก่อน ทำตัวดีๆค่ะ